เออ ท็อป แกคิดอะไรกับฉันปะวะ
เพรเซลแท่งเนี้ย มองครั้งแรกก็รู้เลยว่าหอม กรอบดี ยิ่งพอได้กัดด้วยอ่ะ ก็ยิ่งทำให้รู้ว่าช็อกโกแลตข้างในอร่อย หวานไม่มากหรือน้อยไป รู้สึกดีขนาดนี้แล้วอ่ะ จะไม่ให้หลงรักได้ยังไง อืม เราแบ่งให้ เผื่อจะได้รู้สึกเหมือนกัน
แน่ชอบเพื่อนก็บอกเขาไปตรงๆดีกว่าครับส่วนเรื่องความอร่อยของ Toppo เขาก็พูดไปหมดละ
แกะให้ด้วย